ข่าวแรกจะพาไปดูคู่จิ้น ที่ไม่ได้ว่าคู่จิ้นต่อไป อุ้ยออฟโรดต้าห์อู๋คุณผู้ชม บอกเลยนะคะว่าใครติดตามละครอยู่ตอนนี้ต้องฟินแน่นอน
ค่ะ
แล้วเวลาเขาไปออกอีเวนต์นะ เกิดไวลงไวรัลเต็มที่มากมายเต็มไปหมดนะคะ จากคู่จิ้นจะเป็นคู่จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้นะคะทั้งคู่บอกว่าทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นต้าห์อู๋หรือว่าออฟโรดเนี่ยเป็น partner ที่ดีต่อกัน
อ่ะ
มันจะสนิทสนมขนาดไหน จะเรียกว่าแฟนเอ้ยไม่ใช่จะเรียกว่าคู่จิ้นหรือคู่จริง เอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
คือคู่จิ้นอะผมว่ามันเป็นคำที่ควรจะต้องเลิกใช้มานานมากๆแล้วใน สองสาม ปีผมแค่รู้สึกว่า คือคู่จิ้นมันมาจากคู่ที่คนเขา imagination ขึ้นมาเองอะเนาะ
จินตนาการ
แล้วมันมันเลยรู้สึกว่ามันจะมีความแบบเสิร์ฟจิ้นเสิร์ฟจิ้นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้พวกเรา suffer กับรู้สึกไม่ชอบนิดนึง
มันอยากให้เลิกอยากให้เลิกใช้กับเราหรือทุกคู่
ตรงที่ว่า เราไม่ได้เป็นคนอยากให้เลิกเรารู้สึกว่าบริบทของสังคมอ่ะ
อ่า
เขาพูดกันมานานแล้วว่าไม่ควรใช้คำนี้เพราะเรารู้สึกว่า มันมันค่อนข้างที่จะ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันมันทำให้เราใช้ชีวิตกันแบบ มันดูถูกความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนกับผมกับรถสมมุติว่าถ้าผมรักกันมากๆมากๆแล้วผมอยากทำแบบนี้มันทำไม่ได้เพราะคนก็มองว่ามึงขายจิ้นอย่างเงี้ยมันเหนื่อย
อืมแต่ว่าความสัมพันธ์ของผมแบบกับพี่อู๋ตั้งแต่เรารู้จักกันตอนแรกๆเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้แบบหมายถึงว่าแล้วมันมีแต่ว่าเพิ่มขึ้นแบบสนิทกันมากขึ้น
อืม ใช่ จริงๆคู่จิ้นมันทำให้พวกเรา awkward นิดนึงแบบรู้สึกอึดอัด จะพูดยังไงดีอะด้วยด้วยด้วยพศนี้แล้วเนาะมันมันมันอึดมันเข้าใจอะสังคมคงเข้าใจว่ามันมันเป็นบริบทที่อึดอัดเพราะว่าแอบคู่จิ้นขายจิ้น นี่คือคนที่แบบไม่รู้แล้วเขาจะคิดไปอย่างนี้แล้วอะ
มันมีนั่นแหละมันก็คือการ
จำกัดความผมว่ามันเป็นความสัมพันธ์
มันก็มีแหละ
อืม
มันก็มีแหละมันก็เหมือนที่เราพูดตั้งแต่แรกว่าเราเป็นเราเป็นเราเป็น partner ที่ดีมากๆแต่ว่าตอนนี้มันก็มันมันค่อนข้างจะ
partner ครับ
beyond ไปมากกว่านั้นแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่สมมติว่าถ้าปิดประตูลงมันคือเราคุยกันสองคนแล้วมัน มันไม่ได้มีใครมารู้เรื่องแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่มันเป็นคนที่เราพูดได้ทุกอย่าง มันเป็นคนที่ มันเป็นคนที่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมันจะเหลืออยู่แค่เนี้ย
คือเอาจริง
ถ้ามันจะไม่มีใครเข้าใจบนโลกเนี้ย
คือมันไม่ได้แบบสองคนเราคือผมไม่เคยคิดร้ายกับเขาเลยครั้งเดียวแบบผมก็เชื่อว่าเขา
แสดงว่าคิดร้ายคนอื่นนะเนี่ย
ไม่เคยกับคนอื่นก็ไม่เคยผมไม่เคยคิดร้ายกับใครแล้วแบบยิ่งแบบเป็นคนที่แบบ สนิทมากๆอะไรเงี้ยผมก็จะมองเขาเป็นครอบครัวหมด ผมก็แบบพูดแบบว่าแบบถ้ามองให้พี่อู๋เป็นเป็นใครอุ้ยก็คือเหมือนเขาเป็นครอบคนในครอบครัวผมอะเพราะชีวิตในคนในครอบครัวผมก็มีไม่กี่คนหรอกครับมันก็รู้สึกว่าเราได้มาเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือว่า เพื่อนใครก็ตามที่ได้มาเจอดีๆผมรู้สึกว่าทีมงานโอเพ่นทุกคนก็เป็นครอบครัวผมเหมือนกัน
อ้าว
พี่ด้วย
เหมือน อ้าว
คือผมเป็นคนที่
เออแต่ว่าเขาเป็นคนเหมือนครอบครัวหมดอะไรเงี้ยผมไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้น
วิธีแสดง ความรัก ไม่ <laughs> เอาละ คือครอบครัวมีหลายคนไม่ได้เลยขนาดครอบครัวยังมีพ่อแม่
ได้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 
เออ คือเอาจริงคือความสุขของผมนะผมผมแค่ รู้สึกว่าสักวันหนึ่งที่เราแข็งแรงพอแล้วเราได้ให้คนอื่นได้อะ
อืม
แค่นี้ผมรู้สึกผมมีความสุขแล้วครับ จริงแบบมันคือความสุขที่ เหมือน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 เราได้เลี้ยงลูกอะแล้วเราเหมือนเราได้ให้คนอื่นอะ
อ่ะกูเป็นลูกแล้ว
ไม่มันเหมือนแบบ
ตอนนี้กูเป็นอะไรนะ
นะเป็นคนในครอบครัวเหมือนผมให้แม่ให้น้องอะไรเงี้ย
อ่า
นี
นะคะถือว่าสุดยอดนักแสดงคู่จิ้นที่ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้เลย
่ อืม ถูกค่ะ
ค่ะ